KruPumBiO สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาจากกิจกรรมการเรียนรู้ Catopia นะคะ ซึ่งเป็นเกมการ์ดเกี่ยวกับการคำนวณจีโนไทป์ฟีโนไทป์ทางพันธุกรรมที่จะมา challenge ให้เด็กๆ เกิดกระบวนการคิดนะคะ ในการที่จะ
แม่พันธุ์ตัวเองขึ้นมา
ผสมพันธุ์แมวนะคะ ให้ได้แมวที่มีลักษณะตามที่ต้องการนะคะ
ค่ะนี่คือแม่พันธุ์ของแต่ละกลุ่ม
โดยได้รับความอนุเคราะห์สื่อจากดร.สุปานีสิทธิไพโรจน์สกุลหรือว่าพี่แอลจากสวทช.นะคะ
นักเรียนต้องเขียนลักษณะของ
มาติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่าการจัดการเรียนรู้จะน่าสนใจแค่ไหนค่ะ
แม่พันธุ์ตั้งชื่อทีมก่อนเราจะชื่อทีมอะไร แล้วเขียนแม่พันธุ์ลักษณะของแม่พันธุ์ออกมานะคะทีนี้นะคะ หูของเราเป็นยังไง หูพับ หูพับ เป็นยีนอะไรคะ โอ้ยยีนเด่นดังนั้นเราจะไม่รู้ว่าเป็น F ใหญ่ F ใหญ่หรือ F ใหญ่ F เล็กนักเรียนต้องมาโยนเพื่อจะได้รู้ว่าตัวเองได้ F ใหญ่หรือ F เล็กนะคะ ต่อไปสีขนเป็นสีอะไรคะ สีขนเป็นสีอะไรคะ สีดำนะคะสีดำเป็นยีนเด่นดังนั้นก็ต้องมาโยนว่าได้ B ใหญ่ B ใหญ่หรือ B ใหญ่ B เล็กนะคะ ทุกคนเริ่มค่ะหาจีโนไทป์ของตัวเองก่อนนะคะต้องมาโยนเหรียญด้านหน้านะคะมาโยนเหรียญด้านหน้าเลยนะคะ ดูลักษณะของตัวเองก่อนระดับที่หนึ่งนะคะ ดูลักษณะของตัวเองก่อน อันนี้หนูไปโยนมาแล้วได้ตัวเล็กเห็นไหม อันนี้ไปโยนมาได้ตัว ใหญ่อันนี้ไปโยนมาได้ตัวอันนี้โยนมาได้ตัว โอเคกลุ่มนี้เรียบร้อย โอเคทีนี้ทุกกลุ่มได้แม่พันธุ์แล้วนะคะ กลับมาคิดค่ะตอนนี้ทุกคนต้องคิด ตัวที่เราต้องการคือ ขนสี ขาวขนต้อง ยาวหูต้องตั้งหางต้องหยิก แม่พันธุ์เราเป็น อะไร ให้เรามาช้อปปิ้งที่ฟาร์ม เรามีฟาร์มที่หนึ่งชื่อว่าฟาร์มคิว เรามีฟาร์มที่สองชื่อว่าฟาร์มคูลเรามีฟาร์มที่สามชื่อว่าชิกกี้ เรามีฟาร์มที่สี่สวิตตี้ เรามีฟาร์มที่ห้าสมาร์ทและฟาร์มที่หกฟัน เวลานักเรียนเลือกฟาร์มเนาะนักเรียนมาดูลักษณะเสร็จ นักเรียนดึงใบออกมา ห้ามแอบเปิดการ์ด นักเรียนต้องสุ่มการ์ดใดการ์ดหนึ่งออกมา หยิบปุ๊บกลับไปที่โต๊ะแล้วไป cross เลยนึกออกไหมคะ ห้ามแอบเปิดดูทีละอันทีละอันไม่ได้ ต้องหยิบนะคะ ต้องหยิบหนึ่งการ์ด กลุ่มอื่นรู้วิธีการแล้วดำเนินการต่อได้เลย ได้ลูกที่สองแล้วนะคะ ได้ออกมาเป็นอะไรนะคะ ได้เดี๋ยวจะเปิดรอบสุดท้ายนะคะ ว่ากลุ่มไหนจะได้ใกล้เคียงที่สุด
โอกาสผ่านมกรานี่ เคยโชว์การเลยเพื่อนก็ใช่ไงมันถามกู
ได้ยังได้อะไรบ้าง อันนี้คือกลุ่มชนะเลิศนะคะอธิบายหน่อยค่ะทำยังไงถึงชนะคะวางแผนยังไง
เราวางแผนเรา synchro มันก่อนที่เราจะไปเอาค่ะ เพื่อเป็นการเลือกแมวจากฟาร์มให้ถูกต้อง
ดูจากอะไรตอนที่จะเลือก
ลักษณะของแมวในแต่ละฟาร์มค่ะว่าน้องมีลักษณะแบบไหน
เราก็หาจีโนไทป์ที่เป็นตัวเล็กนะคะ เพราะว่ามันจะมีโอกาสได้สิ่งที่เราต้องการมาก เนื่องจากตอนแรกเรามีตัวเล็กที่เป็นพันทางอยู่แล้วเราก็ไปหาตัวพิมพ์เล็กมาเพิ่มมันก็จะกลายเป็นตัวที่เราต้องการ
โอเค ตอนนี้นะคะทุกกลุ่มจะเริ่มรู้ว่าตัวเองต้องการลักษณะแบบไหน นะคะนอกจากว่าได้แล้วนะคะเดี๋ยวมาเช็คนะคะเปิดรอบที่3ค่ะ
ชื่อกลุ่ม กลุ่มนกกระยางหนูมีกลยุทธ์ในการทำอย่างไรคะถึงให้ได้ลักษณะที่ต้องการ หนูต้องทำทั้งหมดกี่ครั้งถึงจะได้ออกมา3 ครั้งโอเค